ทุกคนวันนี้เราจะพามาไหว้ท้าวเวสสุวรรณนะคะ ก็จะมีน้ำแดงดอกกุหลาบสีแดงแล้วก็ธูปสีแดงค่ะ เขาจะมีชุดจัดเซตไว้แล้วแต่ศรัทธาที่เราจะทำบุญค่ะทุกคน ก่อนอื่นเราก็จะมาจุดธูปก่อนนะคะ ทุกคนที่เราบูชามาค่ะ บทสวดก็จะอยู่ตรงข้างหน้าเลยค่ะ อยู่บนแท่นเลย ขออนุญาตขอพรแป๊บหนึ่งค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็ขอพรขอโชคขอลาภเรียบร้อยแล้วค่ะ รู้สึกจะเน้นมากเลยขอโชคขอลาภ เรียบร้อยแล้วค่ะ แต่คนข้างๆอธิษฐานนานมากเลยเนาะ เราอธิษฐานแป๊บเดียวเองเลยค่ะทุกคน ตอนนี้เราจะมาล้วงไหกันเลยค่ะทุกคน วันนี้เราไม่เขย่าเซียมซีค่ะ เราขอล้วงไหนะ เลขที่ได้ก็จะเป็น ไม่บอก อีกตัวหนึ่งค่ะ ก็จะเป็นเลขนี้ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน ขออนุญาตกลับบ้านแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะทุกคน